นี่ครับผม ขวยที่สาม ครับพ่อ
อืม พ่ออีกหวยหนึ่งเหรอ แม่นมันจะมีบ่ล่ะพี่ตัวนี่
เอา
นั่นเจ้ามั่วนะอันนี้ก็เป็นตะมีอยู่ได้พี่ตัว เดี๋ยวขอยลองมึงหวยดีก็ได้
คันมันบ่มีหูมันมันมีหมดล่ะ โทรศัพท์ห่อนเหรอลูกพี่ บ่เอาน้ำมานำ
นั่น
มันออกแล้ว
ออกเราบอกครับมันเป็นเลย
เออคันมันเป็นหูคันมันไปขุด
ลองมึงดูพ่ออย่าไปเสีย นี่ครับ เพิ่นว่ารูนี่มันออกแล้ว อืม ให้อยู่นอนขุดง่าย
ฝนตกนะอันฝนตกมันจะเห็นสิ
เป็นจั่งบุญ ป๊าด เลิกอยู่เดะนี่ ปานรูหนูวะ สองถ้วยครับ พร้อมกัน
มันมีอยู่ครับนี่คือ ถือไฟตัวฉี่ตัว <laughs> อะไร อะไรลองขุดเบิ่งแต่ว่ามันก็มีไข่อยู่แต่บ่รู้ว่าไข่เนี่ยมันสิสมบูรณ์คือจังอันที่ผ่านมาบ่ เดี๋ยวสิทำการตรวจสอบให้เบิ่ง มีไข่อีหลี
มันบ่ขาวเดะนี่
แม่นอันนี้ก็คือ จะอยู่ในที่ว่าสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามันสิมีจักไข่หั่นน่ะ แต่พยายามย่ามจกนี่ต้องระวังนำนะครับย่ามจกเข้าไปในหูนี่ มันบ่แม่นอีปูสิหนีบอีปีได้มันสิงู ขี้เข็บสินำมือกันน่ะ <laughs> สี่ ห้า หก แล้วก็มีตัวยังสมบูรณ์อยู่ตัวมัน
อีหลีนี่ เฮ้ย
อืมมันจะมีหกไข่หวยนี่ นี่คือแม่ของมันที่ทำการ รอเลี้ยงไข่พวกนี้ เอ่อการดำรงชีวิตของมันอยู่ในอยู่ในหูนี่ในในถ้ำของมันนี่เบิ่งถ้ำมันเด้อ ถ้ำนี่คือ อืม มันจะกิ่งแม่แม่ของตัวนี้คือคือตัวจะเป็นตัวเลี้ยงลูกทั้งหมด มันจะใส่หัวมันนี่ดูดกิ่งแต่ละมือนี่มันจะบ่ให้ก้อนนี่อยู่ซื่อ มันจะหมุนไปเรื่อยมันจะใส่หัวมันนี่ดูดกุจีดูดก็จะเอิ้นนี่ล่ะดูด ดูดให้ล้อมบอกง่ายว่าคำว่าเบาคือการล้อมนั่นแหละคันเปรียบเทียบอย่างหนึ่งคือการหลอม แม่นี่จะเป็นตัวหลอมหลอมลูก
ให้ไป
การกินของมันคือมันกินอย่างกินกิน กินขี้ดินในนี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของสารอาหารในนี่แหละมันจะกิน คือมันจะบ่ได้อยู่ซื่อๆก้อนนี่มันจะกิ้งไปแต่ละมือนี่แต่ละวันนี่มันจะกิ้งหมุนไปเรื่อยๆจนมันกลมจนอายุของมันได้ มันก็จะจะจะมีชีวิตของมันแล้วก็มันจะสมบูรณ์ของมันเอง
ไปพ่อเปิดเบิ่งรุ่น
เออบัดนี้สิทำการเจาะเบิ่งว่ามันสิเป็นโตแบบใดจะเป็นโตด้วงหรือว่าจะเป็นแม่นาง
แม่นาง
แต่ว่าอายุของมันน่าจะเป็นแม่นางตามผู้เชี่ยวชาญมันบอกเรากันเพิ่นบ่ตัวอีกเพราะว่าเดือนระยะเวลาของมัน <laughs>
แม่นางเอ้ย
แม่นางเอ้ย โอ้แม่นความเล่าอีหลีครับเพราะว่าเราถือว่าเราสุดยอด
ว้าว
อันนี้คือวิธีเบิ่งเพิ่นเพิ่นคำนวณว่าเป็นแม่นาง
มันบ่มีมันเบิดสิเบิดแล้ว
อืมเพราะว่าระยะเวลาเดือนนี้มันจะเป็นเดือนขันนับตามเดือนของไทยเฮาจะเป็นเดือนหาแล้วจะเป็นเดือนของสงกรานต์แล้วมันจะเป็นแม่นางหมด
มันเป็นดวงคือ
หลังจากเป็นแม่นางแล้วคือมันจะเป็นโตกุจีโตนี่
เดือนสามสามค่ำสี่ค่ำมันเป็นดวง
อ่า นี่นี่คือเป็นมันมันออกสีคำแล้วครับกับกับหวยควันบอกยังไง หวยควันมันยังจะออกตัวขาวเป็นบ่แต่หวยนี่มันจะออกตัวดำไปแล้วออกค่ำๆไปจักหน่อยแล้ว
ดวงหวยนี่บัดนี้
อ่านี่คือคือหวยนี่ ก็ถือว่าสำเร็จหวยนี่ถือว่าดีอยู่
นี่ครับขวยต่อไปครับ
เบิ่งให้เพิ่นตัวจัดการโลกผู้เชี่ยวชาญเฮาสัวสองขวยแล้ว
หมดตัวอันนี้ฮะของแท้
โอ้ไปตัวมันยืนยันแล้วว่าของแท้ขวยนั่น
เก้าหน่วยของขวยนี่
<laughs>
อืมบกไงบก บกเก้ากับแปดนี่แหละ
เก้ากับแปดเป็น
อืม
โอ้บ่แม่นบอกเลขนะครับเด้อเก้ากับแปดนี่ <laughs> งวดวันที่
บอกเลขความเด้อนี่เด้อ
หนึ่ง
โอ้ตัวนี้ยันเป็น
หนึ่งเมษายนนี่บ่แม่นเก้ากับแปดนั่นไปตัวว่ะ
ตัวนี้ยันเป็นลูก ตัวนี้ลูกขี่หรือลูกนางเด้อตัวนี้เด้อ โอ้งามๆเลยมันเฮ็ดเป็น
อืม
มันเฮ็ดแบบตั้งใดเลยเห็นบ่ <laughs> มันบ่เฮ็ดกลม
นี่คือมันมันถือว่ามันกิ่งได้กลมดี
มันบ่เฮ็ดกลมอันนี้มันเฮ็ดแบบนี้
ไม่ให้ตังค์บ่
อ๋อมันอ๋อมันมันเห็ดแต่ทั้งนี้มันเออมันลักษณะเดียวกันหมด
เฮ็ดแบบนี้ มันเฮ็ดคือกันเบิดเห็นบ่ ฮะ
คือกวนของมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย
เอ้า
ลูกแม่นี่ว่าจะไปนะ
คือได้น้อยแท้
นั่นไม่ตัวว่าเก้าแปดกับเก้าท่านได้สี่ตัวนึงวะ
บ่
แน่ดิ ฮะ
แม่นี่ใส่ มีบ่มี
นี่หก
เป็นนางเบิดล่ะ
อืม
รับประกัน
รับประกันว่าเป็นนางเพราะว่าระยะเวลาเดือนของมันมันมันเป็นเดือนหาแล้ว
แม่เฮีย
เนี่ยหยุดอยู่น้ำมันนั่นละ นั่น
ว้าวแล้วพอรุ่นอีกด้วยเปิดเบิ่ง
ทำงามขนาดนี้
อันนี้ก็ถือว่า
นี่เฝ้าจับใส่ไหมล่ะ
รับใส่ใส่ส่ง
เบิ่งก่อนไหม
ไว้ ที่เปิดให้เบิ่งหู้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็น
โอ้ยตัว
เป็นตื่น
หกคือเจ็ดเราให้ตัวจะได้หก
เจ็ด
เจ็ดบอกว่าแสดงว่าข่อยโกงเขาจองตัวหนึ่งเอาเจ็ดเอาขึ้นมาให้
บ่แม่นอันนี้
เอาจะจำใครเจ้าของได้อีกโอ้
อืม
ยคือเงินก้นหลายวะ
มันดำๆบ่แม่นดอก
ใส่เปิดเบิ่งดูพ่อเปิดเปิดดูนะพ่อ
บ่แม่นบ่แม่น
อันนี้จะจ่อให้เบิ่งนะครับว่ามันจะเป็นแม่นางหรือจะเป็นตัวด้วง
แม่นางพันเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าพี่ตัวว่าเป็นแม่นางพันเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นโอ้แม่นอีหลีครับ
เออ
เนี่ยพันเปอร์เซ็นต์
มันจะออกไปทั้งค่ำคือกับอันขวยเมื่อกี้นี่แหละงาม
ยากยากที่สิได้เป็น
อืม
จักจักมื้อนี่พ่อจั่งสิกลายเป็นตัวเนี้ย
อืม
สามเดือน
สามเดือนบ่ครับพ่อ
พูดถึงว่าอีกประมาณ
เดี๋ยวอ่อนสิอันนี้บ่สิเป็นดำเลยบ่
อีกอีกสิบมื้อก็จะเป็นกุจีตัวนี้
ครึ่งเดือน
อ่าสิ
อืม
เพราะว่ามันเริ่มเริ่มค่ำมาแล้
อืม
สองอาทิตย์แม่นบ่
วสี แม่น
เอาไปติดไว้ในบอร์ดโลดเฮ็ดเป็น
นับระยะเวลาจากที่มันลงลงกุจีตัวนี้มันจะลงไปอยู่ในนี่ตั้งแต่ระยะเวลาที่มันไข่
ติดไว้ในบอร์ดให้เป็นสตาร์ไว้
อืมใช้เวลาเก้าสิบ
ครับแม่นแม่นอยู่ครับ
สตาร์ไว้
เก้าสิบมื้อขึ้นไปถึงจะมาเป็นตัวนี้ได้
อืม
สามเดือนว่าไปพูดถึงว่าขันอยู่ในนี่ตั้งแต่เดือน
ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่มีเด้อมันบ่มันบ่มีแมงอันนี้คือบ่มีเลยเด้อมันสิมีตัวที่มีบอร์ด
อืมมันมันจะหายากถ้าความถ้าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบ่มี
อืม
ถ้าแพ้มีสารเคมีหลายมันก็จะบ่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้พวกนี้
มี มี มีควายหลายส่ำใดก็บ่มีเด้อนี่
เออเพราะว่าอย่างถ้าสารเคมีหลายมันก็จะบ่มีหายาก
คือแถวทางไชยบุรีทาง
อืม
เตรียมข้าม
เนี่ยนี่คือคือ
ควายหลาย
คือทินที่ผมมานี่คือมันมีความอุดมสมบูรณ์
ทำทำเลมันดีอันนี้ อืมทำเลมันเหมาะ
กันมันบ่มีสารเคมีหลายคือจังแถวทางทางที่ผมอยู่
เบิ่งควายนี่พวกตัวควายพวก ตัวที่ทำให้แมงนี่มันมี
ขอบคุณครับ
ควายหลายๆ
โอ้ยเห็นบ่น้อพี่น้อง
ว่าเห็นสามขวดอยู่ตรงนั้น
ใส่อีกคนหนึ่งหาย่างหาตัว
ว่าเขานับไว้